อ่ะครับก็เอางานให้นาๆได้ชมก่อนนะฮะก็อย่างที่ผมคิดไว้แหละผมก็ไม่คาดหวังความสวยเนาะ นี่ฮะ พิมพ์ลายก็จะเบลอๆนิดนึงนะ <laughs> ประมาณนี้นะฮะเนื้อแบงค์ก็จะเป็นเกลียวเป็นแบบเกลียวนะฮะนี่ฮะให้นาๆได้ชมกันเนาะ ผมไม่หวังอยู่แล้วครับความสวยครับผมหวังอย่างเดียวนะว่ามันจะหักไหมนะฮะ ก็วันนี้มาเทสเดี๋ยวมาติดตามชมกันครับเนี่ยฮะ แต่ท่อนปลายเขาก็จะเรียบๆนะท่อนปลายเขา นี่ฮะท่อนปลายเขาก็จะเป็นเรียบๆเลยตันหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันฮะผมก็ยังไม่ได้เช็คดูเนาะต้องขออภัยนานาด้วยครับนี่ฮะ ครับสวัสดีมิตรรักนักตกปลาทุกท่านของผมก็สืบเนื่องมาจากคลิปที่แล้วนะฮะก็ที่ผมได้ซื้อคันชิงหลิวราคาถูกมานะก็นานาท่านใดที่ยังไม่ได้ชมก็ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าได้เลยฮะเดี๋ยวผมจะ ขึ้นไว้ที่มุมจอให้นะครับก็วันนี้ก็จะเทสหมดเลยทั้ง3ระยะนะฮะก็จะเอาของถูกก่อนจะเอาตัวเล็กสุดน้องเล็กสุดก่อนก็คือตัว27เนี่ยฮะตัว27ราคา ไม่ถึง100 บาทราคาหลักสิบมันจะหักไหมนะฮะก็เดี๋ยวมาเทสกันเลยครับเดี๋ยวผมจะมาสรุปตอนท้ายให้ว่ามันความเหนียวความแข็งอะไรยังไงนะฮะมันถูกใจไหมจะแนะนำหรือไม่แนะนำหรืออะไรยังไงเดี๋ยวมาฟังคอมเมนต์ผมท้ายคลิปครับผม สุดยอด เรียบร้อยครับนะ ผมจะบอกว่า ตัวนี้คือตัวที่3แล้วนะยี่สกอ่ะแต่ ตัวแรกผมก็ มุมกล้องมันไม่ได้นะ ก็เลยเอาใหม่ ตัวที่2ลืมกดถ่ายนะ ตัวที่3นี่กว่าจะเข้ากว่าจะมานะยี่สกโอ้โหกว่าจะมามันโดนแต่พวกปลานิลพวกปลาตะเพียนก่อนนะฮะ เย้โอ้ยตัวนี้ตัวใหญ่นะ ก็ถือว่าโอเคเลยนะ 2.7 นะถือว่าคุ้มครับกับคันชิงหลิวราคาหลักสิบเองนะ โอ้โห เรียบร้อยครับแล้วนะ โอ้โหตัวนี้แรงดีนะ ตอนแรกเหมือนจะไม่มีแรงออก <laughs> เหมือนจะรู้ตัวว่าโดนเบ็ดนะ ถึงจะวิ่งนะฮะ ปลาเก๋าจะเป็นลักษณะนี้ฮะ เนี่ยโอ้โห ไซส์เท่าๆกันกับตัวเมื่อกี้เนาะ แจ๋วเลยฮะตอนนี้ก็เปลี่ยนมาเป็น 4.5 นะฮะสำหรับคันนี้นะฮะ คันระยะ 4.5 โอ้สนุกฮะ เรียบร้อยครับอีกตัวหนึ่ง นะแต่ก็ไม่ใหญ่มากฮะแต่ก็เป็นยี่สกนะ ก็ให้นานะได้เห็น action กันครับสำหรับคันนี้ก็จะเป็นคันระยะ54นะฮะ54ก็ตัวนี้ก็ประมาณไซส์ โลกว่าๆนะฮะ ยี่สก ครับพูดคุยกันท้ายคลิปครับก็ผ่านพ้นไปกับการ test คันชิงหลิวราคาหลักสิบนะฮะ สำหรับคัน 2.7 นะก็ไม่ถึงร้อยนะฮะก็รู้สึกว่าความรู้สึกผมเลยนะคือประทับใจฮะคุ้มเลยนะแต่ถามว่าจะเอาไปเปรียบเทียบกับคันราคา 500-600 400-500 ไหมมันก็เทียบกันไม่ได้แน่นอนครับ ผมก็จะอธิบายเฉพาะความรู้สึกส่วนตัวเนาะอันนี้ก็คือไม่ได้มีทฤษฎีเครื่องวัดอะไรมาที่มันเป็นมาตรฐานนะฮะก็จะเอาจากความรู้สึกผมนี่แหละนะฮะจากประสบการณ์ของผมเองนี่แหละที่เคยเล่นคันชิงหลิวหลายๆคันหลายๆแบบมาเนาะ ผมก็จะบอกว่าคันนี้มันเหมาะกับหมายธรรมชาติฮะแล้วก็ที่สำคัญก็คือคุ้มนะ test แล้วมันไม่หักก็ถือว่าตอบโจทย์ผมแล้วล่ะผมคิดว่า วัดปลาไม่หักก็ถือว่าโอเคละ แล้วผมก็จะเพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งคือ blank ตัวนี้ก็จะเป็น blank แบบเบาอ่ะมันเบา ก็จะเป็นไฟเบอร์แหละไฟเบอร์ผสมคาร์บอนนิดหน่อยส่วนผสมของเขาเท่าไหร่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะอันนี้ผมก็ตากไว้ให้มันแห้ง27ส่วน power leaf 3 คันไม่เท่ากันเลยคันยิ่งยาว power leaf ยิ่งน้อยฮะ ก็นานาก็ดู action ในคลิปเอาแล้วกันนะฮะแล้วก็ค่าความแข็งผมให้อยู่ประมาณ 4H 4H ไม่เกินแน่นอนครับอาจจะหย่อนๆด้วยซ้ำนะฮะแต่ว่ากับความรู้สึกผมอะ27 คุ้มสุด มันมี power leaf มันแข็งมันโอเคอะมันตึงมือฮะแต่คันยิ่งยาวมันยิ่งรู้สึกว่า power leaf มันน้อยนะฮะก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งให้กับ นานาที่ทุนทรัพย์น้อยอย่างผมนะ <laughs> หรือว่าเป็นช่วงที่เราทุนทรัพย์น้อยอยู่ก็เอาของราคาประหยัดมารีวิวให้นะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะฮะก็3คัน3ระยะนี่ก็คือ300กว่าบาทนิดๆเองนะฮะก็ผมใช้โปรโมชั่นส่วนลดด้วยเนาะ ส่งฟรีไม่ใช่ส่วนลดใช้ส่งฟรีนะฮะมันก็อยู่300กว่าบาทก็ถือว่าถูกนะคุ้มด้วยนะฮะกับงาน ถ้าไม่ซีเรียสอะไรมากก็คือเอาไปตกหมายธรรมชาตินี่โอ้ไปได้ทั่วทีบเลยนะฮะภาษาอะไรวะทั่วทีบนะฮะก็ เอามาให้นานาชมกันประมาณนี้ครับผมสุดท้ายนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันที่บ่อดิน บางไทรนะฮะจะได้ตัวหรือเปล่าเดี๋ยวคอยติดตามชมครับ วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ